พี่พูดมาว่าผมโดนข้อหาอะไรพี่ถึงต้องยึดรถ
เราเอาสำเนามาก่อน
พี่พูดมา
เราเอาสำเนารถมาดิ
ขอดูนะพี่นะ
เอาดูเลยดูเลย
นี่นะพี่จับผมนะพี่เมื่อกี้พี่บอก
ยังไม่ได้จับเลย
พี่จะยึดรถผมพี่เอารถผมขึ้นกระบะ แล้วผมโดนข้อหาอะไร พี่ดูตานี่ดูตาผมทำงานร่วมกับพี่สอนอเดียวกับพี่พี่จะมาจับผมเหรอ ผมอยู่ร่มเกล้าลาดกระบังเนี่ย
แล้วทำไมทำงานให้ตำรวจจับไม่ได้
จับได้แต่พี่ต้องมีเหตุผลด้วย
ไม่จับเลยเนี่ยจะเอารถไปตรวจสอบ
ตรวจสอบนี่ตรวจสอบ ผมให้ตรวจสอบเถอะ
เล่มตัวจริงมีไหม
เขาให้พกสำเนาครับ
อ้าว
ถ้าเผื่อรถหายทำไงอะพี่
รถเราผ่อนหมดยัง
ผ่อนหมดแล้วแล้ว
และสำเนาเนี่ยมันแก้ไขได้ไหมเอาลิขิตลบเขียนใหม่ใส่เอกสารซ้ำได้ไหม
สมมติ แล้ว ทำไม
เล่มตัวจริงมีไหม
แล้วพรบพี่เวลาต่อพรบ
ฮะ
ถ้ารถหายทำไงพี่ถ้าพกเล่มกลับรถอะ ใครเขาให้พี่พกเล่มติดรถ
เรารู้เยอะนะรู้กฎหมายเยอะนะกฎหมายมั่วๆของเราอ่ะ
ครับ ผมไม่มั่วผมไม่มั่ว ผมรู้กฎหมายแต่พี่มาทำงี้มันก็ไม่ถูกต้อง
ทำอะไรไม่ถูกต้องพี่ยังไม่ทำอะไรน้องเลยเนี่ย
กระจกไม่ติดน้องกระจกไม่ติด
พี่ยังไม่ทำอะไรน้องเลย
กระจกไม่ติดเอา
คนซ้อนก็ไม่สวมนะ
กฎหมายเขาว่าไงพี่กรณีที่จะยึดรถได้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 
นะคนไม่ได้ยึดน้องไม่ได้ยึดครับ
ต้อง นี่คือเอาไปโรงพักพาผมขึ้นรถนี่คือยึดรถครับ
ครับ ไม่ได้ยึดครับน้อง
แล้วผมไปกับพี่ผมจะโดนกระทืบเปล่าไม่รู้
ไม่มีกระทืบครับน้อง นะ
เราพูดไปเองว่า
ไม่มีกระทืบนะครับน้อง
ตำรวจเยอะแยะใครจะไปกระทืบ
นะ
ทีละคนพี่คนทีละคนครับ
นะ
ในบัตรขอบัตรประชาชนนะครับ
ตรวจอะไรก็ไม่ตรวจใบขับขี่ก็ไม่ตรวจบัตรประชาชนก็ยังไม่ขอ มาบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยให้ไปโรงพัก
และนี่คืออะไร
พี่เพิ่งมาขอไงนี่ชื่อพ่อผมนามสกุลเดียวกันพี่ดูดิ
ฮัลโหลพี่ดา พี่ดาหนูขอเบอร์พี่บอย
ไปน้องไปขอเชิญตัวไป ขอน้องก่อน
ข้อหาอะไรครับ
เนี่ยอยู่ดีๆตำรวจมาจับ
เราไม่ติดกระจกแฟนเราไม่ใส่หมวกกันน็อค
ก็ต้องมีใบสั่งเขียนให้ผม
ลาดกระบัง
ยึดใบขับขี่ไป กรณีที่จะยึดรถได้เอารถไปโรงพักได้คือตกเป็นผู้ต้องสงสัย ลักทรัพย์หรือข้อหาอะไรก็แล้วแต่ที่ พี่ ทำไมถ้า ผมไม่มีสำเนาให้พี่ดูว่าไปอย่าง
แล้วสำเนาเนี่ยถามว่ามันทำปลอมขึ้นได้ไหมสำเนาเนี่ย
ถูกป่ะ ปลอมได้ปลอมได้แล้วผมมีพรบเปล่า
นะ
ชื่อตรงเปล่า ดูเลขถังรถได้ป่ะพี่ ไหนรถผมมันต้องสงสัยไงพี่ผมต้องสงสัยไง ผมกำลังจะยูเทิร์นกลับบ้านเนี่ย กล่าวหาข้อหาอะไรพี่พาเชิญตัวผมไปพี่ก็ต้องมีข้อกล่าวหาดิ มีครับผม
ทอยอะนะ เพจที่เบอร์พี่ทอยปะพี่ทอยลาดกระบัง
ไม่มี ไม่ต้องไม่จะโทรหาไหมน่ะ